สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยฮะ รู้หรือไม่ครับว่าเวลารถเกิดเหตุชนกันนะฮะ เราสามารถเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากประกันคู่กรณีได้ครับ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถคืออะไรครับ ค่าขาดประโยชน์ก็คือช่วงเวลาที่เรานำรถไปซ่อมนะฮะ เราก็สามารถเรียกร้อง เงินในส่วนนี้ได้ โดยต้องบอกก่อนว่าค่าขาดประโยชน์นะฮะจากการใช้รถตรงนี้นั่นก็คือว่าเราต้องเป็นฝ่ายถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรฮะ ถ้าเกิดว่ารถชนกันแล้วสรุปว่าเป็นฝ่ายประมาทร่วม เราก็ไม่สามารถที่จะ เรียกร้องซึ่งกันและกันได้ แล้วก็คืออีกอีกข้อหนึ่งที่คนถามมาบ่อยก็คือว่า ผมถอยรถไปชนต้นมงต้นไม้หรือว่าชนเสาไฟฟ้าแบบนี้ฮะแล้วนำรถไปซ่อมเนี่ยฮะ จะขอเรียกร้องค่าขาดประโยชน์แบบนี้ถือว่าเราเป็นฝ่ายผิดฮะก็ไม่สามารถที่จะเคลมได้นะครับ ทีนี้เรื่องต่อมาครับในการในการเรียกร้องนะฮะก็จะมีข้อจำกัดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นว่าบริการของอู่บางอู่ก็มีรถใช้ให้รถให้ขับให้ใช้แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะถือว่าคุณมีรถใช้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องค่าขาดประโยชน์ครับ แล้วก็เรื่องของค่าขาดประโยชน์นะครับ ที่ต้องบอกก่อนให้เพื่อเป็นทำความเข้าใจกับทุกคนนะครับ ก็คือว่า ค่าขาดประโยชน์จะต้องเป็นสิทธิ์ที่ทาง ทางคุณเองนะครับ ไปเรียกร้องกับทางเขานะฮะ จะไม่ใช่เกี่ยวในเรื่องของประกันนะฮะในส่วนที่เห็นว่า ทางอย่างของผมอะฮะทางทางผมอะ ทำให้กับเรียกร้องให้กับลูกค้าของผมเนี่ยคือเป็นการบริการนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ ในส่วนของภาคปฏิบัติจริงๆนะครับ อย่างที่อื่น เขาก็อาจจะไม่ไม่ทำให้ในส่วนนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะเขาจะทำผิดนะครับ ก็คือคุณต้องดำเนินการเอง ในข้อยากของมันอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าฝ่ายคู่กรณีครับเขาไม่มีประกันนะฮะก็ต้องเป็นการตกลงเจรจาซึ่งกันและกันเองครับ ซึ่งข้อนี้ค่อนข้างจะยาก ทีนี้มาดูกันว่าไอ้ค่าขาดประโยชน์เนี่ยเขาจะเรียกร้องกันได้ยังไงบ้างครับ ก็คือรถโดยทั่วไปครับรถที่เราใช้กันอยู่ครับรถสี่ล้อไม่เกินเจ็ดที่นั่งครับ วันละห้าร้อยบาทนี่คือขั้นต่ำนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เรานำรถไปเช่าครับราคาอาจจะสูงกว่าห้าร้อยบาทแบบเนี้ย เราก็อาจจะได้มากกว่าห้าร้อยบาทนะครับ ก็คือขั้นต่ำแต่ต้องดูก่อนนะครับว่า เช่น รถเราแค่รถเก๋งโดยทั่วไปครับเล่นไป เล่นไปเช่า Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบนี้ทางประกันฝ่ายตรงข้ามก็ก็อาจจะ ไม่จ่ายให้ครับแต่ผมว่าไม่จ่ายให้หรอกครับ อันนี้ที่พูดมาเผื่อฮะ แล้วก็ถ้าเป็นรถสาธารณะเจ็ดที่นั่งครับ ขั้นต่ำเจ็ดร้อยบาทนะครับ อย่างเช่นพวกรถแท็กซี่ฮะรถเมล์พวกนี้ครับ แล้วก็รถเกินเจ็ดที่นั่งก็คือ รถเกินเจ็ดไร่ก็คือพวกรถบรรทุกต่างๆนะครับ ก็ ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาท โดยย้ำนะครับว่า เวลานับอะนับวันที่เข้าอู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเคลมวันไหนเรายังไม่ได้นำรถเข้าไปซ่อมแบบนี้ เรายังใช้รถได้อยู่ เขาไม่นับให้นะครับ โดยเอกสารโดยทั่วไปฮะ โดยที่เขาจะต้องเตรียมก็คือใบเสนอราคา ใบเคลม บัตรประชาชนสำเนา อ่า สำเนาหน้าบุ๊ก บุ๊กแบงค์ครับ ซึ่งรายการจดทะเบียนด้วย ซึ่งเอกสารเหล่านี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเรานำเข้าไปอู่อ่ะ เขาจะจัดเตรียมให้เราแล้ว เราก็แจ้งเข้าไปว่า อ่า ให้ช่วยเตรียมชุดเอกสารไว้หน่อย ทางผมจะไปยื่นเรียกร้องค่าขาดประโยชน์ ทางอู่เขาก็จะเตรียมการดำเนินการให้ เวลาเราไปเรียกร้องที่บริษัทนะครับ ที่เราเพิ่มเติมก็คือเราจะต้องจด อ่า ตัวเขาเรียกว่า ใบ ใบเรียกร้องค่าขาดประโยชน์นะฮะ บริษัทก็จะให้เราเขียนลงบันทึกเอาไว้ครับ เสร็จ เสร็จแล้วครับ รอประมาณนะฮะ ประมาณไม่เกิน สิบห้า วันนะฮะ บริษัทก็จะนำเงินฮะคืนท่านเข้าไปในสมุดบัญชีครับผม ถ้าเกิดว่า อ่า ชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ผมลงทุกวันครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็ติดตามได้ที่ แอดไลน์ฮะ Akangee หนึ่งเก้าแปดสี่ครับ หรือว่า Facebook Mahaheng ประกันภัยครับ โดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามด้วยประกันภัยที่เป็นภาษาไทยครับ ขอบคุณมากครับ